กีฬา B5 ทั้งสองฮีทนะครับ มารอการรายงานตัวเลยนะครับ B5
ตอนนี้เป็นรอบ final round นะครับสำหรับนักแข่ง น้องสุขใจนะครับ
อันนี้ครับตอนนี้
น้องอาลีจะเข้ามาเป็นระดับที่หนึ่งหรือเปล่าในรอบนี้
B5 ทั้งหมดเลยนะครับ B5 ชายพอดีครับ
น้อง น้องเจอแตมครับที่หนึ่ง
B5 09เด็กชายกมลภพ
จากคิดนะฮะ
2เด็กหญิงณพิชยาปิยสิงห์
ครับขอพบ รอบ repechage นะครับประเภทชาย ในรอบนี้นะครับเป็นรอบ final round ครับในรุ่นวัย3ขวบ1เดือนจนถึง3ขวบ นี่ครับโอ้โหแล้วเป็นรอบ10คนครับแม่1กับ2ก็ผัดกันอยู่ ผัดกันเข้าโค้งครับแม่แล้วตอนนี้1กับ2ครับผัดกันขึ้นละปิดท้ายครับอันดับนี้ฮะ น้องฟลัม น้องตีนวิ่งเข้ามาแบบนี้นะ
นะครับผมจะนับนะครับ
เดินครับจากอันดับที่3ไปชิง
10 9 8
เข้าอันดับที่4 5 6นะครับรอบ
7
repechage ครับ
6 5นั่งตามโต๊ะก่อนเลยครับนั่งตามโต๊ะ
สำหรับในรุ่นวัย2ขวบชาย
อย่าลืมนะครับถ้าแข่งเสร็จแล้วต้องเข้ามาที่เดิมนะครับ B2 7 B2 02เข้าเลยครับเข้าโต๊ะโต๊ะเลยนะครับ B2 02ครับเข้าโต๊ะโต๊ะเลยครับเข้าโต๊ะโต๊ะเลย B2
นะนี่ครับจักรยาน balance bike ครับเป็นกิจกรรมที่ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีภายในครอบครัวนะครับไปชิง final round เลย มองไกลๆยังเป็นอัลฟาครับเสื้อเขียวๆแบบนี้ฮะ อันดับที่2ครับ ตามมาครับเป็นคิมเข้ามาแล้วแม่ตอนนี้โอ้โห เป็นอันดับที่ 8นะครับในรอบนี้อ้าวผมมือน้องๆด้วย ยังถือว่ายังไม่เข้านะ
ผู้ชายนะครับ2 ขวบถึง2 ขวบครึ่งรอบชิงชนะเลิศนะครับ
รางวัลอันดับที่ 8 เด็กชายสุเรหมัดยะลานน้องตีครับน้องเคนโต้ครับ ข้าวขวัญภูลเกษมน้องเอริน ตีน้องเชริวครับ94แพ้ รายงานตัวเลยครับแล้วเราจะได้ไปฉลองถ้วยรางวัล